สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมคำทำนายสำหรับคนโสด คู่แท้ที่กำลังเดินทางมาพบเจอคุณ เดี๋ยวเรามาดูตัวเขาก่อนนะคะ ตัวตนเขาบุคลิกลักษณะเขานะคะ ตัวตนเขาบุคลิกลักษณะเขา ว้าว The Loving Man เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าสุภาพนะคะ เป็นคนสุภาพมีเสน่ห์จิตใจดี เป็นคนที่แสดงออกค่อนข้างชัดเจนนะ ถ้าเขามาเจอคุณแล้วเนี่ย เขาจะตกหลุมรักคุณในทันทีนะคะ และอีกไม่นานคุณกับเขากำลังจะได้มาเจอกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของเขากันนะคะ มาวิเคราะห์ตัวตนของเขาอย่างละเอียดกัน เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนนะคะ สถานะเขาตอนนี้เป็นยังไง โสดหรือมีใครอยู่นะคะ ตัวตนของเขาในตอนนี้นะ ได้ไพ่เมจิเชียน คนคนนี้เป็นคนเก่งมาก เป็นคนเก่ง เป็นคนรู้เท่าทันคน เป็นคนที่รู้จักพูด เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่ไหวพริบดี และเป็นคนที่มีความรู้ คนคนนี้จะเป็นคนที่เด่นในเรื่องของการพูด เด่นในเรื่องของการเจรจานะคะ เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาเจอคุณเนี่ย ในเรื่องของการพูด การจีบอะไรเนี่ย ก็อาจจะเหมือนกับว่า อาจจะคุยแบบคุยสนุกสนุกอะนะคะ จะไม่ได้แบบว่าคุยแบบซีเรียส จะเป็นคนที่คุยสนุกคนคนนี้นะคะ คุยแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุข เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะการเงินและก็ในเรื่องของการงานนะ ณ เวลานี้นะตอนนี้ดูเขายังโสดอยู่นะคะ ยังโสดอยู่ถ้าเขาเคยมีใครมาก่อนเนี่ย หรือเคยมีความสัมพันธ์อะไรใดๆมาก่อนเนี่ย ณ ตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในสถานะของการเป็นโสดนะคะ ไม่ได้มีใคร และตัวเขาเองนะ ถ้าในสถานะตอนนี้เขาเองเขาก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะ เขาก็รอคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ เพราะว่าคนที่อยู่ยังเบื้องหน้าเขานะตอนนี้ แต่ละคนอาจจะยังไม่ใช่คนที่เขารู้สึกว่าใช่ซะทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็คือรอคอยการมาเจอคุณนะคะ เป็นการรอคอยที่จะได้มาเจอกันกับคุณนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนของคุณในเวลานี้ ตัวตนของคุณในเวลานี้ณเวลานี้อันนี้คือตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงและเป็นคนที่ค่อนข้างจะโรแมนติกเป็นคนที่มีความอ่อนไหวในเรื่องของความรักนะ แล้วเวลารักใครเนี่ยเวลาคุณตกหลุมรักใครหรือเวลาคุณมีความรักเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนความรักของคุณ ได้ไพ่เดอะสตาร์คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูดีนะ อาจจะเป็นในเรื่องของบุคลิกหน้าตานะคะในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวนะเป็นคนที่ดูดีทีเดียวเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนที่รู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะ ในเรื่องการงานในเวลานี้คุณมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพียงแค่คุณกำลังรอใครบางคนอยู่นะคะรอคนที่ใช่อยู่เขาเองเขาก็กำลังเดินทางมานะ เขาเองเขาก็กำลังเดินทางมานะคะตัวเขาก็กำลังเดินทางมาเพื่อที่จะได้มาเจอกับคุณ นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้คนที่อยู่ข้างหน้าเขาแต่ละคนเนี่ย คนที่เข้าหาเขาแต่ละคนหรือคนที่เขาคบแต่ละคนตอนนี้มันยังไม่มีใครที่ใช่สำหรับเขาเลยนะคะเขากำลังรอคอยคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะซึ่งตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้คบใครแบบเป็นจริงเป็นจังนะส่วนตัวคุณเองตอนนี้คุณก็เฝ้ารอคุณก็มองหาว่าจะมีใครบางคนเข้ามาไหมจะมีใครสักคนเข้ามาบ้างไหมนะคะค่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะเมื่อทุกอย่างมันลงตัวเมื่อเวลามันใช่นะคะเมื่อถึงเวลาที่ใช่สำหรับเขาและถึงเวลาที่ใช่สำหรับคุณคนสองคนจะได้มาเจอกันนะจะได้มาตกหลุมรักกันจะได้มาทำความรู้จักกันจะได้มาเรียนรู้กันแล้วก็จะได้ลงเอยกัน นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว คุณนะคะตัวคุณเองต่อไปจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักกับคนที่คุณรอคอย ถ้าตอนนี้คุณกำลังถ้ามีบางคนบางเคสบางคู่บางกรณีถ้ามีการคบใครอยู่เนี่ย ในความสัมพันธ์ในตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันไม่มีความคืบหน้าหรือคุณอาจจะยังรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่คนที่ใช่นะถ้าคุณกำลังคบใครอยู่ในเวลานี้เพราะคนที่ใช่ของคุณเขากำลังเดินทางมาคนคนนี้น่าจะเป็นคนแดนไกลนะคะคู่ที่กำลังจะเดินทางมาพบเจอคุณคนนี้จะเป็นคนแดนไกลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะ ได้ไพ่สี่ถ้วยการเฝ้ารอคอยของคุณ โอเคการเฝ้ารอคอยของคุณในตอนนี้นะคะ โอกาสจะได้มาเจอกันมีค่อนข้างสูงเพราะว่าตอนนี้นะดูแล้วเขายังอยู่ในระหว่างการเดินทางของเขาอยู่นะคะเดี๋ยวถึงเวลาโชคชะตาจะกำหนดให้คุณและเขามาเจอกันแน่นอนนะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า และตัวเขานะคะณเวลานี้ ณตอนนี้ตัวเขา เขาชอบผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดูมีเสน่ห์ในตัวเองเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ต้องเยอะมากนะ แต่รู้จักวางตัวรู้จักพูดค่ะ เขาชอบผู้หญิงที่ นอกจากในเรื่องของมีเสน่ห์ในตัวเองรู้จักวางตัวแล้วแบบว่าไม่เยอะจนเกินไปเนี่ยก็ยังชอบผู้หญิงที่รู้จักดูแลใจใส่ครอบครัวรู้จักดูแล เอาใจใส่ตัวเขาด้วยนะคะเรียกว่าถ้าเขาได้อยู่ใกล้แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความสุขนะรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าได้รับการดูแลที่ดีได้รับการ take care ที่ดีนะเขาจะชอบผู้หญิงลักษณะแบบนี้สไตล์แบบนี้นะคะคราวนี้นะคะในตอนนี้ณเวลานี้คุณกับเขายังอยู่ไกลกันอยู่นะคะซึ่งอีกไม่นานเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้มาเจอกันคราวนี้เดี๋ยวจะถามว่าแล้วอีกนานไหมกว่าที่คุณกับเขาจะได้มาเจอกัน คนที่คุณรอคอย กำลังเดินทางอะ ถามว่า ภายในปีนี้คุณกับเขาจะได้มาเจอกันไหม ภายในปีนี้ได้วงล้อแห่งโชคชะตานะคะพรหมลิขิตนะคะไพ่แห่งพรหมลิขิต ไพ่แห่งพรหมลิขิตจะกำลังจะเรียกว่ากำลังจะทำงานนะคะ กำลังจะดลบันดาลให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะ เขา โหไพ่ขึ้นชัดมากตัวเขาเองนะถ้าเขาคบใครอยู่นะตอนนี้เขากำลังจะจบความสัมพันธ์กับคนที่เขาคบอยู่นะคะจะเป็นการจบความสัมพันธ์แบบเด็ดขาดจากกันนะค่ะและเขาก็จะมีการเดินทางมาหาคุณคืออาจจะไม่ได้เดินทางมาหาคุณแต่จะเป็นการเดินทางหรือออกเดินทางแล้วทำให้เขากับคุณได้มาเจอกันนะคะทำให้เขากับคุณได้มาเจอกันอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะหรือรักที่มีความแตกต่างกันทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าเขาจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือจะต่างจังหวัดต่างอำเภอกับคุณนะคือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาจะต้องมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันอยู่แต่จะเป็นความแตกต่างที่คุณและเขาลงตัวกันนะคะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวกันและเป็นความสัมพันธ์ที่พอเจอกันแล้วเนี่ยต่างฝ่ายต่างถูกใจกันหรือถ้าใครที่คุยออนไลน์กันอยู่นะคะถ้าใครที่คุยออนไลน์หรือรักออนไลน์นะหรือคุยกับคนต่างชาติอยู่เนี่ยมีแนวโน้มว่าภายในปีนี้คุณกับเขาจะได้มาเจอกันแน่นอนนะคะ ได้มาเจอกันแน่นอนและจะเป็นการเจอที่ความรักค่อนข้างลงตัวนะคะเป็นการเจอกันแล้วความรักที่ลงตัวเพราะว่าไพ่แห่งโชคชะตานะคะไพ่Wheel of Fortune ไพ่แห่งโชคชะตาทำงานนะคะถึงเวลาแล้วที่พรหมลิขิตจะบันดาลให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะและจะเป็นความรักที่ค่อนข้างลงตัวเพราะคุณเองนะคุณก็ คุณก็โสดเขาเองเขาก็โสดนะคือคนโสดสองคนมาเจอกันค่ะ แล้วก็จะเป็นความรักที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่เขาเองเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาด้วยเช่นกันก็เลยจะกลายเป็นความรักที่ค่อนข้างโรแมนติกนะคะไพ่สองใบเหมือนกันนะคะ จะเป็นความรักที่พอมาเจอกันแล้วเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าโอ้โห คนคนนี้เองที่คือคนที่ใช่และเมื่อคุณเจอเขาคุณก็จะรู้สึกได้ว่าโอ้คนคนนี้แหละคือคนที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตคุณได้เจอแล้วนะและภายในปีนี้คุณกับเขาจะได้มาเจอกันแน่นอนขอให้สมหวังในความรักที่ดีขอให้ได้เจอคนที่ดีนะคะแล้วก็ขอให้ได้ลงตัวได้ลงเอยกันในเร็ววันสิ่งที่คุณรอคอยก็ขอให้ ได้สำเร็จสมหวังภายในปีนี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามคอมเมนต์รับคำทำนายดีๆเข้าตัวคุณด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ